ที่สุดแล้วจริงๆ เปิด 10 อันดับคนดัง มียอดค้นหาใน Google มากที่สุดแห่งปี ตลอดปี 2564 ที่ผ่านมา มีเรื่องราวของเหล่าดารา และคนดังในวงการบันเทิงอย่างมากมาย ที่คนไทยนั้นให้ความสนใจเป็นอย่างมาก จนเกิดการค้นหาชื่อใน Google อย่างล้นหลาม แต่งานนี้จะมีชื่อของเหล่าดาราดังคนไหนบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 10 ก๊อตจิรายุ พระเอกหนุ่มสุดฮอตจากละครดังกระเช้าสีดา ที่ถือว่าแจ้งเกิดบทพระเอกมาละมุนในบทอัมพล จนถูกยกให้เป็นพระเอกแห่งชาติอีกหนึ่งคนเลยทีเดียว และถือได้ว่าเป็นโชคดีอย่างมากของเจ้าตัวที่กลายเป็นนักแสดงอิสระปุ๊บก็ดังเปรียงในทันทีเลยล่ะค่ะ อันดับ 9 ใบเตยพรพจี ผู้ประกาศข่าวของช่องวัน 31 ที่ตกเป็นข่าวครึกโครม เพราะเธอนั้นเป็นแฟนสาวของผู้กำกับโจ้ที่ทำผู้ต้องหาดับกลางสน.จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ซึ่งเธอนั้นก็ถึงกับร่ำไห้และวอนอย่าดึงเธอเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว เพราะเธอนั้นไม่ได้มีส่วนสนับสนุนการกระทำของแฟนหนุ่มนั่นเอง อันดับ 8 อแมนดา ออบดัม ที่ทำเอาหลายคนนั้นสนใจในตัวเธอเป็นจำนวนมาก จากกระแสนางงามที่หลายคนนั้นส่งแรงเชียร์แรงใจให้เธอทั้งประเทศ และยังคงเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยมาจนถึงตอนนี้ อันดับ 7 ลีฐานัท พระเอกหนุ่มสุดหล่อที่มีกระแสท้าโถมหลายเรื่องในปีที่ผ่านมา อย่างกรณีเรื่องไดอารี่เมียดาราท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในทวิตเตอร์ก่อนหน้านั้นอย่างหนักหน่วง แต่ไม่นานเจ้าตัวก็ฝ่ากระแสดราม่ามาได้ และมีผลงานออกมาอย่างมากมายเลยทีเดียว อันดับ 6 คิมซอนโฮ พระเอกหนุ่มเกาหลีสุดฮอตที่กลายเป็นข่าวทั่วทั้งโซเชียล กับอดีตแฟนสาวเรื่องความสัมพันธ์ที่ต้องหลบซ่อนและเรื่องอื้อฉาว แต่ตอนหลังกระแสพลิกขั้วสลับด้านอย่างน่าเหลือเชื่อ หลังจากที่มีการจับสังเกตพิรุธต่างๆได้อย่างมากมายของฝ่ายหญิง จนสุดท้ายนั้นคิมซอนโฮก็เอาชนะมรสุมครั้งนี้มาได้นั่นเอง อันดับ 5 ท็อปณัฐกร นักแสดงคิวบูที่ตกเป็นข่าวทำร้ายร่างกายแฟนสาวเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวนั้นก็ออกมายอมรับว่าเป็นบุคคลที่ฝ่ายหญิงนั้นกล่าวถึงจริง แต่ขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ซึ่งตอนนี้คดีก็ยังอยู่ในชั้นศาล รวมไปถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่จบไม่สวยอีกด้วย อันดับ 4 แพท พาวเวอร์แพท นักร้องหนุ่มยุค 90 ที่ได้รับชีวิตใหม่ หลังถูกจับกุมมานาน 16 ปี ก่อนได้รับอิสระและเข้าสู่วงการอีกครั้ง ได้ออกผลงานเพลงและเล่าประสบการณ์ชีวิตให้ฟัง พร้อมวอนสังคมนั้นให้โอกาส จนตอนนี้กลายเป็น daddy ของสาวๆ และยังคงได้รับความสนใจมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว อันดับ 3 กระต่ายพรรณนิภา เป็นข่าวที่สนั่นทั้งวงการลูกทุ่ง หลังนักร้องสาวอินดี้คนนี้ออกมาแถลงข่าวกับครูไพบูลย์แสงเดือน ผู้จัดการส่วนตัวว่ามีทายาทด้วยกัน จึงทำให้ถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงเรื่องความไม่เหมาะสม จนทำให้มีกรณีกับภรรยาเก่าอย่างเอมิลาเกิดขึ้น และถึงขั้นขึ้นศาลฟ้องร้องกันมาจนถึงทุกวันนี้ อันดับ 2 เฟิร์ส อนุวัฒน์ เจ้าของเพลงดัง ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก ที่ตกเป็นข่าวดังสนั่นทั่วทั้งโซเชียล หลังคลิปแฟนสาวที่ตนนั้นถ่ายเก็บไว้หลุดออกมาจากการมือลั่นโพสต์ลงโซเชียล จนเจ้าตัวนั้นต้องโดนพักงานไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นหนุ่มเฟิร์สก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากชาวโซเชียลอย่างหนักเลยทีเดียว อันดับ1ทอยทอยณัฐพัฒน์นักแสดงหนุ่มวัยรุ่นซีรีส์วายที่ถูกพูดถึงและกลายเป็นที่รู้จักทั่วบ้านทั่วเมืองเพียงชั่วข้ามคืนหลังจากตกเป็นข่าวก่อเหตุทำแฟนสาวดับคาบ้านพักโดยหนุ่มทอยทอยก็ได้มีการสารภาพยอมรับว่าเป็นคนลงมือเองทั้งหมดก่อนที่จะถูกจับกุมไปและก็กำลังต่อสู้ในชั้นศาลอยู่ขณะนี้นั่นเอง